สวัสดีครับทุกท่าน บทที่ 3 การนำทะเบียนสมาชิกเข้าโปรแกรม SWF นะซึ่ง บทนี้จะเป็นวิธีการนะทำทะเบียนสมาชิกที่เราทำจากบทที่ 2 เพื่อนำเข้าโปรแกรม SWF นะ อันดับแรกเราต้องเปิดมาก่อนนะฮะว่า ทะเบียนสมาชิกที่เราทำเมื่อสักครู่อยู่ตรงไหนนะอย่างตรงผมเนี่ยผมวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเนาะนะสมาชิกตำบลบางมัน นะให้เราดำเนินการคลิกเมาส์ขวา แล้วหาคำว่า show นะมีคำว่า WinRAR หรือ 7zip ก็ได้ นะแต่ผมจะขออนุญาตเลือกใช้ WinRAR นะอาจจะมีภาษาอังกฤษนะจะเป็น add to สมาชิกตำบลบางมัน นะเราก็คลิกทีนึงนะเราก็จะได้ทะเบียนสมาชิกตำบลบางมัน ซึ่งเป็นรูปชั้นหนังสือมานะพอหลังจากนั้นเราก็เปิดที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง นะเราจะเห็น เมนูซ้ายมือเขาจะเขียนว่านำเข้าข้อมูล นะนำเข้าข้อมูลแล้วคลิกนำเข้าข้อมูล แล้วก็จะมีคำว่า choose file นะ choose file หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะใช้คำว่าเลือกไฟล์ นะเราก็เข้าที่ choose file เสร็จ เราก็ไปหาซิว่าเอ๊แล้วทะเบียนสมาชิกที่เราทำซิปเมื่อสักครู่นี้หรือ WinRAR เมื่อสักครู่อยู่ไหนนะผมก็จะเจอว่าเนี่ยที่เป็นชั้นหนังสือสมาชิกตำบลบางมัน ผมก็คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็ Open นะสมาชิกตำบลบางมันก็จะเจาะเข้าเอาเข้ามาวางอยู่แล้วเราก็สามารถดำเนินการอัปโหลดเข้าสู่ระบบโปรแกรมได้เลย นะ แล้วเราก็ปิดไปมาสังเกตนะฮะว่าพอเรานำเข้าเรียบร้อย โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่า สมาชิกตำบลบางมันอยู่ระหว่างการรอนำเข้า ซึ่งโปรแกรมในส่วนของสำนักเทคโนสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ยจะทำการอัปโหลดให้เราทุกๆ 2 ชั่วโมงนะฮะซึ่งเราอัปโหลดตอน 11:00 น. โปรแกรมจะทำการดึงข้อมูลเข้าระบบในเวลา 12.06 นะ12.06 นะฮะก็เสร็จแล้วปุ๊บเราก็สามารถทำข้อมูลเรื่องอื่นๆต่อไปได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะนี่คือกระบวนการการนำเข้า ข้อมูลเข้าสู่โปรแกรม SWF ขอบคุณมากครับทุกท่านสวัสดีครับ